สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำการเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom นะครับ เราจะเรียนออนไลน์กันด้วยแอปนี้ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ไปขอรับอีเมลจากอาจารย์ที่ปรึกษา โดยเป็นอีเมลของวิทยาลัยนะครับ รูปแบบของอีเมลคือด้านหน้าจะเป็นรหัสนักศึกษาคั่นด้วย at sign แล้วก็เป็น wbac.ac.th ตามตัวอย่างนะครับ เราก็จะได้อีเมลลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อได้อีเมลแล้ว เราก็โหลดแอป Google Classroom ถ้าใครที่ยังไม่เคยโหลดนะครับ ก็โหลดได้ใน Play Store นะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ขอรับรหัสวิชาจากอาจารย์ที่ปรึกษา หรืออาจารย์ผู้สอนก็จะให้มาว่าแต่ละวิชาเนี่ยมีรหัสวิชาเข้า Classroom อะไรบ้างนะครับ แต่ละวิชาก็จะเลขแตกต่างกันจำให้ดีนะครับ คราวนี้หน้าตาก็จะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาการที่เราจะเข้าชั้นเรียน เราก็คลิกไปที่ไอคอนนะครับที่เป็นรูป Google Classroom นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่เคยเข้าใช้เลยนะครับ ให้สังเกตเห็นเครื่องหมายบวกนะครับ หาเครื่องหมายบวกนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเข้าเลยตัวบวกจะอยู่มุมขวามือด้านล่าง แต่ถ้าเกิดใครเคยเข้าแล้วตัวบวกตัวนี้จะอยู่ขวามือด้านบน คลิกตัวบวกครับ เมื่อคลิกตัวบวกแล้วให้ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีคำถามถามว่าเราจะเข้าร่วมชั้นเรียน เราจะสร้างชั้นเรียน เราเป็นนักเรียนครับ เราก็ต้องเข้าร่วมชั้นเรียนด้านล่าง คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ หน้าจอก็จะถามหาโค้ดที่ได้จากอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ผู้สอนที่เรียกว่าโค้ดเข้าชั้นเรียน รหัสเข้าชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีช่องอยู่ให้เรากรอกนะครับ เราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ลงไปในช่องตามนี้นะครับ อย่างตัวอย่าง เมื่อเรากรอกข้อมูลลงไปแล้วนะครับ เมื่อเรากรอกรหัสเข้าชั้นเรียนลงไปแล้ว ก็ให้ดูด้านขวามือด้านบน คลิกคำว่าเข้าร่วมนะครับ เราก็จะได้หน้าตาของ Google Classroom เป็นแบบนี้ในแต่ละวิชานะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้เนี่ยก็ดูด้านให้สังเกตดูด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีคำว่า Stream มีคำว่างานของชั้นเรียนผู้คนนะครับ Stream คือการที่ว่าอะไรที่มันอัปเดตล่าสุดนะครับ ส่วนงานของชั้นเรียนก็จะเป็นแล้วแต่ครับ การบ้านงานที่มอบหมายหรืออะไรต่างๆ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นผู้คนนะครับ ผู้คนก็จะเป็นเพื่อนร่วมชั้นนะครับ แค่นี้เราก็สามารถจะเรียนออนไลน์ได้แล้วนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ให้ติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษานะครับ